พี่ฟางเล่าให้ฟังหน่อยดิว่าเมื่อก่อนถนนเส้นนี้เป็นยังไงอะ
มันเป็นเส้นลงทะเลเหรอ โอ้โห เอาจริงว่ะ มันเศร้าขนาดนั้นน่ะนะ ตอนนี้อาจฟางร้องไห้ไปแล้วค่ะ
ตากล้องเราน้ำตาซึมเลยค่ะ
เห็นป่าตองเงียบ
เห็นบ้านตัวเองเนาะ
กริบแล้วมันก็มืด ได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกเพจนี่แหละ แล้วก็เลยบินมาให้เห็นกับตาว่าปัญหาที่ป่าตองเป็นยังไง ก็พบว่ามันเงียบมันมืดมัน
วังเวง
เวงและรันทดนะฮะอย่าลืม
เ
ได้ยินเสียงคลื่น
ริ่มไร้ชีวิตเหลือเกิน นักท่องเที่ยวหายไปเท่าที่พี่ๆเล่าให้ฟังตอนนี้ก็คือ 100% นะคะ ตอนนี้โรงแรมก็ ยังคงอยู่สักประมาณ100จาก400
จาก 400 เหลือประมาณ 20-30% จากปีที่แล้ว
จาก 400 ที่ยังเปิดได้
ที่
ที่ยังมีชีวิต
ที่ยังรู้
ยังมีตัวตน
อยู่
ตัวที่ยัง
อยู่
ที่
รู้ตัว
แต่ที่เปิดอาจจะเหลือ 5% ครับ
ยังเห็นว่าเจ้าของยังอยู่
ที่ยังส่งเสียงอยู่นะฮะ
ยังไม่ได้เปิดนะคะ
ที่ยังเห็นเจ้าของอยู่ส่วนที่เปิดกิจการและเห็นว่ามีลูกค้า1ห้อง2ห้อง3ห้อง 5%
5% และที่ไปแล้ว
ที่ไปแล้วเนี่ย
รีบทุบไปแล้วก็เยอะเยอะครับเยอะ
นับคนไม่ถ้วน
อ๋อคือมันใหญ่มากเลยใช่ไหม
ผู้ใหญ่จังเลยอ่ะ ปิดแล้วอ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ดูจากฝุ่นดิ
ดูจากฝุ่นเต็มเต็มเขาบอกอะไรฝุ่นเต็ม
เต็มเลยเนี่ยเต็มเลย
เวลาใกล้มอดแล้วตอนนี้
เราลากมาเราไม่มีรายได้มา
จริงๆ 4-5 เดือนนี้ไม่มีรายได้เลยนะฮะ
6 เดือน อ่า
ก็คือจะเหมือนกับแบตอะไฟก็ค่อยๆมอดไปเรื่อยๆ มันคงไม่อยู่ตลอด
เราไม่รู้ว่าไฟดวงไหนในโต๊ะเนี้ยจะมอด
แล้วที่บอกเรายังไม่รู้เลยเราไปเจอ
เล
คือเราไม่ได้รับความช่วยเหลืออะไรสักอย่าง
ที่ชาร์จเมื่อไหร่
เลวร้ายสุดมันจะล้างเหรอ
ร้างแน่นอนค่ะ
อย่างนี้ครับ
ล้าง
ผมให้โมเดลอย่างนี้ว่า พอเราไปไม่รอดเกิดอะไรขึ้น เราไปไม่รอดหนึ่งนายทุนจะเข้ามาซื้อ
อ่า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 
อืม
หนึ่งอันนี้ยังดีนายทุนคนไทย แต่สองถ้านายทุนคนไทยก็ไม่มีกำลังจะมาซื้อทั้งหมดเพราะราคาป่าตองไม่ได้น้อย มันจะเปลี่ยนมือไปเป็นของต่างชาติหรือเปล่าเพราะฉะนั้นต้องฝากภาครัฐว่าจะยอมให้ป่าตองภูเก็ต
ตัวนี้สำคัญฮะ
เป็นของ ส่วนหนึ่งนักธุรกิจจากประเทศอื่นๆมา แล้วก็เอาเงินโกยกลับเข้าไปประเทศ หรือจะ
ก็เป็นโอกาส
มีอะไรช่วยเหลือได้บ้าง
นะพี่เนาะ
ผู้ป่วยในห้อง ICU ฮะ ICU นะ
คือ
หาผู้ป่วย
เขา ผู้ป่ว
CCU ไม่ใช่ ICU แล้ว
ยในห้อง ICU แปลว่าใกล้ตายแล้ว <laughs> แปลให้
เพราะรอแต่น้ำเกลือ ว่าจะใครจะมาเติมน้ำเกลือให้เพื่อให้ต่ออายุ
จะต้อง
ยาว
เที่ยงคืนพี่ขี่จักรยานกลับบ้าน
ไม่กลัวจริง
เสียงคลื่นนี่มาได้ยินชัดมาก ชัดมากนะอยู่ถนนคลื่นอยู่โน่น
ห่างร่วม 100 200 200 เมตรนะฮะ
ใช่
ของพี่เหรอ
90
90ขึ้นไปอ่ะ
95
กว่าด้วย
พี่ไม่รู้จะบอกว่ายังไง เนี่ยพี่ไม่ต้องขออะไรขอให้พนักงานมีงานทำแต่พี่ไม่มีจ่ายเงินเดือนนะเพราะไม่สามารถที่จะจ่ายได้
อ้าว แล้วเขาจะทำงานไป
เขาทำงานคือหนึ่งเรามีที่พัก
อ๋อมีข้าวให้กินไหม
มีข้าวให้กิน
อ๋อแต่ไม่มีเงินเดือนนะ
ไม่มีมีดื่มมีทิปพวกนี้ถ้าไม่มีก็คือตกลงเข้าว่าโอเคค่าเช่าเนี่ยเราจ่ายเข้าไปล่วงหน้าไปแล้วคือเราไม่ต้องแบกภาระค่าเช่า
อืม
ตอนนี้มีพนักงานอยู่12คน
ค่ะ
ทั้งโรงแรมทั้งอะไรไม่เปิดพี่ก็จะแบ่งให้ว่าเอาคนนี้ไปขายอาหารตามสั่ง คนนี้ไปขายน้ำ
ก็ปรับตัว
ตามตลาดนัด
แล้วยังเจ็บไหม
ปวดค่ะ
มันช้ำมันไม่เจ็บหรอก
มันช้ำใน
มันเปื่อยแล้วมัน
ระบมเลย
เราไปตอนเนี้ย
ตอนนี้ ปรับตัวครับอย่างผมก็คือมาขายข้าวบางส่วนแล้วครับ
เราทำยังไงกันบ้าง
ทุกคนก็เริ่มปรับตัว
เปลี่ยนอาชีพเหรอ
หลายๆคน ไม่ถึงกับเปลี่ยนอาชีพเป็นการเพิ่มและพักอาชีพเดิม
เพิ่มค่ะเพิ่ม
<laughs> พักเอาไว้
พักอันนั้นของพักโรงแรมพักปิดแต่มาเพิ่ม
ใช่ครับ ทุกคนก็เอาตัวรอด ใช่ครับ ผมคิดว่าทุกคนก็ปรับตัว
จริงๆอย่างของผม ผมมีสองที่ ปิด 100%
รายได้เป็นศูนย์
ไม่สามารถทำอะไร
ปิดเลย
ปิดเลยฮะอย่างนี้ก็ไม่สามารถก็คือเหมือนกับขีดเส้นใต้ให้เป็นแบบนี้ฮะ
ทำอะไรไม่ได้
เราก็ไปต่ออื่นไม่ได้แล้ว ยิ่งคนป่าตองเราอาศัยแขกต่างชาติซึ่งสนามบิน ไฟอินเตอร์ไม่มีไงจบ บอกว่าจบอย่างเดียวฮะ ก็ต้องพยายามทำไงถึงจะหายใจให้ยาวขึ้น ใช้พลังงานให้น้อยที่สุดอะ
อันดับแรกคือเราไม่มี นักท่องเที่ยวชาวไทย
อืม
เขาไม่มา
อืม
ตัวนี้สำคัญ
อันดับแรกเลยนะคะเพราะฉะนั้นมันเหมือนยังฉีดยาไม่ถูกจุดอะ สำหรับภูเก็ตนะคะ แล้วก็เราก็พยายามมาสร้างสีสันให้ไฟมันสว่างสักจุดหนึ่งแต่มันเหมือนพลุอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
มันเหมือนพลุที่จุดลงไปท่ามกลางแสงที่มืด
พี่ทำอะไรกัน
ตู้มเราก็มาขายของกันซอยบางลาเนี่ย
ตลาดนัด
มาเพื่อปลุกคืนชีพเราตัวเราเองก่อนสร้างชีวิตเราก่อน
อืม
เพราะว่าที่ผ่านมาเรายิ้มไม่ออกแล้วอะ
อืม
พอเรายิ้มไม่ออกเราก็รวมตัวกันว่าเฮ้ยมาขายกันหน่อยซิมาช่วยกันตรงนี้หน่อยซิให้มันมีแสงสว่าง
อืม
แต่กลับกลายเป็นเหมือนการจุดพลุแล้วก็มันก็หายไปตาม บนท้องฟ้า
มันไม่มีอะไรต่
ใช่มันไม่ต่อเนื่องเลยมันไม่ใช่แสงสว่างที่ถาวรไงทุกคนพยายามที่จะเข้ามาอาทิตย์ที่แล้วมีบิ๊กไบค์
อเนื่อง
เชื่อไหมคะเดินซอยบางลาเนี่ยเราจะเห็นรอยยิ้มของผู้คนแบบไม่ได้ยิ้มกันมาแบบนี้5
อืม
เดือนแล้วอะ รอยยิ้มที่แบบโหมันคึกคืนบางลามาแล้วบางลามาแล้วเพราะอย่างที่บอกว่าจุดขายของป่าตองคือซอยบางลา ที่ใครก็อยากต้องมาอย่างน้อยถ่ายรูปกับ
อืม
Walking Street
อื
แต่
ม
ชีวิตตรงนี้มันโตมันยิ้มออกแต่มันยิ้มแค่วันเดียว มันยิ้มแค่วันเดียวแล้วที่เหลือนั่นเท่ากับว่าสิ่งที่เราต้องการสื่อก็คือเราไม่ได้รับการช่วยเหลืออย่างต่อเนื่อง
ค่ะ
เราไม่ได้รับการช่วยเหลือจากภาครัฐอย่างเต็มที่ ไฟก็ค่อยๆมอดลงไปทีละดวง
ไฟค่อยๆดับ
คือเราตรงนี้ต้องเรียนก่อนว่าพวกเราตรงนี้ที่มาวันนี้เนี่ยอยู่ป่าตองทั้ง
ค่ะ
5-6 เดือนที่หลังโควิด
อ่าฮะ
สิ่งที่เราเห็นก็คือไฟจะเริ่มมอดเริ่มดับไปทีละดวงนั่นหมายความว่า
ในถนนเส้นนี้นะ
ในทุกเส้นโดยเฉพาะเส้นหน้าหาดเนี่ยปิด 100% หน้าหาดเนี่ยคือผู้ประกอบการส่วนใหญ่ก็คือเจ้าของปิด
อืม ปิด 100%เลยเหรอ
100%
หน้าหาดอะนะ
หน้าหาดใช่ นับตั้งแต่โควิดเนี่ยหน้าหาดปิด 100% แล้วก็เส้นสาย2ก็คือถนนราชอุทิศ200
อืม ค่ะ
ปี
ค่ะ
ก็มอดทีละดวง